แบบไอ้สัส มองออกซ้ายโอ้โหไอ้เหี้ย บ้านเขาเรียกบ้านซีเมนต์ป่ะ
ฮะ
ไอ้ผนังซีเมนต์บ้านเนี่ย
บ้านปูนบ้านหิน
แบบไอ้สัตว์หันไปโอ้ไอ้เหี้ยบ้านหิน
ใช่ใช่
what the fuck ไอ้สัตว์ใหญ่โตอลังการเข้าไปไอ้เหี้ยมีคอมพิวเตอร์ตัวเดียว
<laughs> เอาไว้ใส่ไงเอาไว้ใส่เอาไว้ใส่
fuck
และ ไหนมีอะไรกินบ้างพ่อครัววันเนี้ยฮะ
ไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะกินเองก็ได้ กินเองก็ได้ หิวหิว ก่อนที่จะออกล่าบอส มุมแมงมุมวันนี้ก็ทำการ นั่งพักเตรียมออกศึก กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย และตัวข้างหน้าเนี่ยทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย ฮะ ตัว
น่าจะผัดเผ็ด
เผ็ดนะอ่ะไปไหนละ
เออ
อยู่นอกมุมกล้อง อ๋อจะชี้หำเรื่องเดียวเลย เฮ้ย ในที่สุดฝนก็หยุดตกสักทีรู้สึกว่า ใกล้เช้าแล้ว มีไก่ขันแล้ว โอเค ส่วนจะพรุ่งนี้ก็ มีบางตัวที่ตื่นแล้วบางตัวก็ยังไม่ตื่น หลับยาวกันมากเลยหลับจะหลับลึก หลับลึกน่าดูเลย กองทัพเราต้องเดินด้วยตีนนะไม่ได้เดินด้วยท้องนะ ใส่อานไป ที่จะมีวันนี้ก็มีทีเร็ก1 2 3 4 4 ตัว ที่ใช้น้อยก็เพราะว่าเราทำการ เขาเรียกนะ buff หรือ drop ไป drop ทำการ drop damage แล้ว เลือดบางส่วน ได้เอาลงมาแล้ว นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะโกงกันไป ส่วนไข่ยูเรนัสนี่ก็ เอาไปปิ้ง ตรงนี้เลย น่าใช้ได้อยู่อุ้ยได้เลยสวยเดี๋ยวรอสุกโอเค ส่วนวันนี้วันที่ถ่ายทำก็เสาร์ นะรู้เรื่องจัดไว้เจ้าหมู เอาละ ไหน วันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย เช้าวันนี้ เตรียมของให้พร้อมยูเรนัสเอาเป็นอะไรวะ stamina มั้ง ที่มีก็จะมีทีเร็ก4ตัว มียูเรนัส1ตัวในทีมเพื่อเป็นการ buff เพื่อนร่วมทีม แบบนี้ให้กัดแรงขึ้นให้ถึกขึ้นบึกบึน ไงจะขี่ไดโนเสาร์ไหม
ไอ้ปืนได้ยังไงวะ
ก็ต้องอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม เป็น คน sniper
ทางเข้าอยู่ทางไหนอะ อยู่ทางนู้นเลย
ไม่รู้
ทางนั้นก็1 2นี้ อ่ะทุกคนตามมา
แล้วพวกหมู
หมูไม่ต้องหมูไม่ต้อง หมูจะเอามาสักตัวหนึ่งก็ได้มั้ง อ้าว
กูรู้ว่ามันมีตัวติดอยู่เนี่ย
ขี่มาก็ได้ขี่มาก็ได้
อ๋อ ขี่ไปเองดีกว่า เฮ้ยโอ้มึงติดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วเอ้า1 2 3อ๋ออีกตัวนึงอยู่ที่ ของยังไม่ได้เอามาเลยนะ เอา artifact 4อันมาก่อนเอาแค่4อัน อย่างละหนึ่งอะ มาก่อน
กลับไปเอาเลย
ชี้กลับไปเอา
ได้กูไปเอาอะ นาน
เรียกนกก็ได้มั้งเดี๋ยวค่อยเรียกนก
ขี่ครับ
ลงทางลัด โอ้ยเจ็บ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์เพื่อให้มันได้เข้าได้ทุกตัว
กระสุนปืนจะหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เอามายัง กดตัว E อยู่ไหนวะไหนอยู่ไหน นั่นแหละ บอสระดับ easy ไปเลย3อย่าง 1 2 3เมื่อพร้อมแล้ว เปิดศึกเปิดเลย
ตัดเดินเสาหาย
ไม่บัฟปะ
เรียบร้อยเปิดแล้ว
เดี๋ยวเอาวุธให้พร้อม
กระสุนสไนกูไม่พอ
แล้วทำไมมันไม่บัฟปะ เฮ้ยเดี๋ยวเสาไม่ใช่ตีกูตีกูออก บอสแมงมุมนะ ไม่รู้ว่ามันร้อนเย็นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ได้เอายาวด้วย3 2 1ไปกันเลย
เอ๊ะกลาง
เอาละ
มาโอ้ย
ประจำตัว จะขี่ไดโนเสาร์หรือว่ายังไง
สั่งโจมตีเลยก็ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถไวมาก
มันก็ดูง่ายเกิน
เรียบร้อย โอ้โห บอกแข็งแกร่ง ทำไมมันไม่บัฟวะ เรียบร้อยฮะ
บอสอีกสาม
capture เลยโอ้โหการยังไว
แล้วพวกเนื้อบางมุมมาเลย
ฮะ อะไรนะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมันมีธงไม่ใช่เหรอธงด้วยธงอะ
ไป
ได้ธงมาไหม
ได้
แพ้เล่นเลย มาไม่ถึง10 วิเลยตายก่อนแล้วโธ่ โหดจน
เล่นเล่นคืออะไรวะ
ฮะ
เล่น เล่นอะไร
อะไรนะ
มึงบอกให้กูเล่นเล่นอะไร
อะไรเลขอะไร
เล่นอะเล่นอะไร
เล่นอีหยังเล่นเล่นอะไรวะ
มึงบอกกูเล่น
ฮะ
เล่นเอาแล้วมากูว่ากลับมาคนเดียว
ใจเย็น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 รอกันรอกัน กำลัง warp กำลัง warp กลับ มันเป็นการโหลด map อยู่
มันโหลดนานเดี๋ยว
มาแล้วจ้ามา ชิบหายเลยเสาตกหนึ่งตัว เดี๋ยวเสาตกหนึ่งตัว ไหนใครได้ธงได้อะไรบ้าง ปลดล็อกอะไรบ้างเนี่ยรู้สึกว่าเราเริ่มมีของเทคแล้ว
เรา ปักธงตรงนี้เลยเหรอ
ฮะ
ปักธงตรงนี้ได้เลยเหรอ
เออก็แล้วแต่นะ จะเก็บไว้ปักที่บ้านก็ได้แล้วแต่ รู้สึกว่า4ตัวมันจะ โหดไป แล้วอีกตัวนึงไปอยู่ไหนละ อยู่ด้านล่างนี่แหละ เอานกวางตรงนี้โอเค ตอนนี้เราได้ธงมาแล้วคือบอสระดับ easy อีกอย่าง ในสารเราโหดเกินไปด้วยแหละโหดเกินไป อยู่ตอนนี้อยู่ไหนอะ ไม่เห็นตัวเลยอ๋ออยู่นู่น
เขาเนี่ย
มา บอสขั้นที่2ระดับกลาง เฮ้ยได้หัวแมงมุมสีเขียวด้วย อย่าตายก็พอใช้ หนังจระเข้5อย่างละ5นะ1 1เอาเอ้ยเอเมนต์โอ้โหคิดถึงจังเลย เอา4 5 5แล้วใช้ เล็บ5ใช้อาร์บันโต้5อย่างละ5เลย เรียบร้อยเอาอะไรอีก พิษนี้เป็นพิษงูใช่ป่าวะ เออใช่ใช่อันนี้พิษงู อย่างละหนึ่ง ไหนอย่าเพิ่งกดนะ พร้อมกันหรือยัง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไหนมือพร้อมแล้ว เอาเลย
โก้
อันนี้ลดเหลือแค่3ตัวนะ เมื่อกี้กัดโหดไปหน่อย กำลังเคลื่อนย้ายภายในอีก15วินาที กำลังเคลื่อนย้ายภายในอีก5 4 3 2 1โหกันสุด
ตี
โอ้ยรู้สึกว่าจะตัวใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าหรือคิดไปเอง ไปเลย เอาว่ะ เราก็คำรามไป เอาว่ะมีลูกน้องว่ะ เอ้ยเอาดิเอาดิ เอออย่างนี้แหละค่อยได้ดู เฮ้ยเฮ้ยร้อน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 ตาย เฮ้ยร้อนร้อนร้อนตัวจะตาย อุ้ยบรรยากาศร้อนมากใน เพิ่งรู้กระดูกหักแล้วเนี่ย มีอาหารไหม
มี
ขอหิ้วหน่อย เร็วติดบั๊กอยู่ ติดบั๊กอยู่ <laughs> แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วกระดูกหักแล้วเร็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 วขออาหารหน่อย เร็วเร็วเร็ว หิวหิวหิวกินหิวไม่ได้ โอ้ยหิวขึ้นแล้วหิวขึ้นแล้ว มันร้อนมันร้อน โอเค10โอ้โหกระดูกหักอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหขอหิวก่อน ไดโนเสาร์โหดเกิน <laughs> จริงๆอะโหดเกิน ขอเคลียร์พวกลูกน้องดีกว่าว่าแต่ทำไมมันไม่บัฟวะ แปลกว่ะ เฮ้ยว่าแต่ปลดล็อกอะไรมาบ้างวะไม่ ดูอะ
เยอะ
เดี๋ยวพักแป๊บนึงพักแป๊บนึง
ขี้อะไร
ฮะ
มันขยำขยำรวมกันมีขี้เนี่ย
นก ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วเรื่องไม่ลดเลยนะนั่น ฮะ
เรื่อง400วิเดียกดปิด
เอา เดี๋ยว เรื่องไม่ลดบ้างเหรอ
ก็ลดนะ
รถจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โดนไป เหลือ350อะ
โหเรื่องนี่
บับเลื่อนประมาณ400
อันนี้ปรับมาแค่100 เดียวเอง
โอกาสแทง
ไอเอามาแค่ 100เดียวเองเดี๋ยว
โอกาสไปแทงอะ
โอ้หิวหน่อยดิหิว หิวหน่อย ไม่หิวอ่ะ อาหารนี่แหละที่หิว อร่อย ต่อไปก็ เอาบอสระดับอัลฟา ไหวไหม ฮะ
easy
easy มีแต่
RPG เหลือตั้ง100กว่านัด
ไหนดูนี้วันนี้เราปลดล็อกอะไรมาบ้างแค่2ตัวเนี่ย ล่างสุดเลยฉลองซะละ
ไม่ RPG พัง
<laughs> จบ แล้วก็มีเครื่อง craft tech นะครับใช้100 element โอ้ตอนนี้เรายังมีไม่ถึงเลยฮะ
เฮียแล้ว RPG ตามไงวะเนี่ย
ส่วนไข่มุกดำนี่ก็ต้องเป็นลงทะเลอีกแล้ว บันไดผนังเหล็กเอียงอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้เราได้รองเท้ามาแล้วเราตกจากที่สูงไม่เป็นไร รองเท้าเทค ได้รองเท้าเทคเข้ามาแล้ว
ไปเวิร์ก
เนี่ยเอามา ได้แค่ชิ้นเดียวเอง เดี๋ยว ตอนนี้เลือดเต็มละ กินน้ำนกที่ไหนวะ เอ๊ะทำอะไรอ่ะเขาพัง อันนี้หาอะไรต้องอยู่ว่าจะกินน้ำ
ทีซ่อม
จะซ่อมเหรอ ขอไปลองไปกินน้ำก่อน หิว แรปเตอร์เต็มเลย
กดเรียนรู้ไม่ได้วะ
มันต้องเรียนรู้แต่บนลงมาก่อนมันจะไล่กันถึงจะเรียนรู้ได้ถ้าเรียนรู้ทีเดียวเลยไม่ได้
แค่เกลียดไอ้เหี้ยโอ้โห
คนเราจะเรียนรู้ของใหญ่ๆเราต้องเรียนรู้สิ่งเล็กๆก่อน
ไปถึงไรหำ
แน่นอน
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยถ้าหมูไปตีเนี่ยบอกเลยว่านานนานแน่
เฮ้ย
ไอ้หัวบอสเรามีทั้งสองแบบละ อย่างละ10เอ้ยต่อไปมันต้องใช้ของเท่าไหร่นะ อะไรหาของกินเหรอของกินใช่ไหม อันนี้เราต้องตีทั้ง3เสาเลยนะเนี่ยแล้วก็ต้องคาบยาด้วยการอุณหภูมิต่างๆ ไงพร้อมยัง พร้อมจะลุยกันมานานหรือยังเย้า
เรียนมานานแล้ว
เอา โอ้
กระสุนมีครบไอ้เหี้ยปืนไม่มี
โห
ให้มาทำไม RPG เหี้ยยิงนัดเดียวก็พังละ
RPG อัปเกรดไม่ได้ใช้แล้วทิ้งเหมือนถุงยางอะ
โยนทิ้งเลยแล้วกัน
มา
เก็บไว้ที่นกแล้ว
ได้เวลาจบศึกครั้งสุดท้ายนี้แล้ว
แล้วก็จะได้ออกเกมเปลี่ยนด่าน
เดี๋ยวมี3เสา พร้อม
อ๋อ
ทั้งหมดเป็น4นะ4เสามีแท่งกลางด้วย ก็คือเราต้อง
ไปเลยแล้วกัน
ไปตีกับผู้สร้างอ่ะ เราต้องไปตีกับผู้สร้างด้วย ผู้ที่สร้างเรามา อยู่ๆเราก็เกิดมาท่ามกลางทะเลที่ไหนไม่รู้
ท่ามกลางทะเล ไม่ใช่เขา
เย้ย
ทำให้ตายอย่างไรก็ไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง
ระดับอัลฟานี่ร้อนตายแน่ๆ
ทำให้เธอ ไม่เขา มันตายวันไหนก็ โทรมาบอกกูแล้วกัน
ฮะ
ตายวันไหนก็โทรมาบอกกูแล้วกัน
เล็บเหี่ยว มา พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลย ระดับอัลฟา แมงมุมเลือด เพื่อนบ้านที่แสนดี บอสตัวนี้ ทำไมมันไม่บัฟไปเนี่ย ไปเลย วาร์ป บัตรมูน ไปไหนวะ อุ้ยแดงเลย
ตี
เฮ้ยติด
อุ้ยติดพิษ
ทำไมมันไม่บัฟวะ โอ้ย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 กัด เอาดิเฮ้ย 14,000 ตัวไหนวะ ตัวไหนกันเนี่ย 14,000 เยอะเยอะจัด
ขี่อยู่นี่ไง
เอาแล้ว
เหมือนขี่
เฮ้ย กัดตูดกัดตูด กัดตูด เรียบร้อย ได้หัวเฮกมา กัดแรงยังวะตัวอื่นกัดแค่ไม่กี่พันกัด
เดินไม่ได้
14,000
เฮ้ยกูเดินไม่ได้
ติดบั๊ก
เดินไม่ได้ โอเคเดินได้ละ ติดใหญ่ดิไม่
เรียบร้อยสำหรับบัตรมูลเอ้ยตัวอะไรนะมันชื่ออะไรนะ ถ้วยรางวัลนางพญาแมงมุมอัลฟา ง้อดูนะโห เอ้ยคิดไปเองหรือเปล่าว่าชื่อว่าภาษาไทยมันเริ่มชัดขึ้นนิดนึงอะ นิดนึง
ที่เยอะ
ส่วนหัวแมงมุมพวกนี้เราจะต้องเอาไปใช้
ขึ้น
ในครั้งสุดท้ายในบอสกลาง
เรียนรู้ได้เลยว่า
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง3 2 1
ตู้มคอมระเบิด
ต่อไปจะเป็นที่หนาวอ่ะ เอาอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวด้วย เพราะเราจะไปตีลิงยักษ์กันต่อไป ในกันใน part ต่อไป แล้วทำไมไม่มาเราก็ได้ ต้องให้บน เก็บ เอาไปแค่2ตัวพอมั้งทีเล็กเนี่ย <laughs> เอาละแล้วไว้เจอกันใหม่ครับในลิงยักษ์ กอริลลายักษ์นะ ไว้เจอกัน